พวงมาลัย คนศึกษาหลักธรรมก็เพื่อหาหลักใจ คนมีหลักใจย่อมแก้ปัญหาชีวิตได้ พ่อมีเมียสองคน เมียหลวงคือแม่ใหญ่ เป็นแม่ของพวงมาลัย แม่เล็กเป็นแม่ของพวงมาลี และเป็นเมียน้อยของพ่อ เดิมทีนั้นแม่ใหญ่แต่งงานกับพ่ออยู่ด้วยกันหลายปี แต่ไม่มีลูก แม่ใหญ่จึงไปหาหญิงอื่นมาให้เป็นเมียน้อยของพ่อ เพื่อแสดงว่าตนเป็นคนใจกว้าง เพื่อให้เมียน้อยเกรงตน และเพื่อไม่ให้พ่อไปคว้าหญิงอื่นมาเป็นเมียน้อย อันจะทำให้ตนเดือดร้อน และผลก็เป็นไปตามต้องการ พอแม่เล็กมาอยู่กับพ่อปีเดียวก็เกิดลูกหญิง คือพวงมาลี ต่อมาอีกสองปี แม่ใหญ่ซึ่งมีทีท่ามาแต่เดิมว่าจะไม่มีลูก ก็เกิดมีลูกหญิงขึ้นมาอีก อีกคนหนึ่ง คนนี้คือพวงมาลัย แล้วพ่อก็หมดโอกาสที่จะมีลูกอีก เพราะพ่อได้มีโอกาสหายใจครั้งสุดท้าย เมื่อพวงมาลัยอายุได้สี่ขวบ ทั้งนี้เพราะพ่อตามปกติชอบดื่มเหล้า วันนั้นดื่มมาก เมามากแล้วว่าตนไม่เมา จะดื่มเหล้าเติมอีก จึงเดินลงบันไดเพื่อจะไปดื่มที่ชั้นล่าง แต่ได้พลาดพลัดตกบันไดหัวฟาดกับแง่บันไดสลบ ไปตายที่โรงพยาบาล แม่ทั้งสองนั้นไม่เคยทะเลาะกัน เพราะแม่เล็กยอมลงให้แม่ใหญ่ นับถือเป็นพี่ แม่ใหญ่เองก็ไม่ใช่เป็นคนจู้จี้จุกจิก เมื่อเห็นแม่เล็กยอมลงให้ตนอย่างนั้น ก็เกิดไมตรีจิต หญิงทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันได้ แม่เล็กมีอำนาจจัดทุกสิ่งในบ้าน เว้นแต่การเงินซึ่งเป็นหน้าที่ของแม่ใหญ่ เมื่อพวงมาลียังเล็กนั้น แม่ใหญ่ได้เลี้ยงเอง แต่เมื่อพวงมาลัยเกิดแม่ใหญ่ก็ห่างจากพวงมาลีไปบ้าง และมอบให้แม่เล็กรับเลี้ยงดูพวงมาลีเอง แม่เล็กก็พยายามอบรมลูกให้รู้จักประมาณตัว ให้รู้จักฐานะของตัว ให้เสงี่ยมเจียมตัว ให้เป็นคนมืออ่อน เคารพผู้ควรเคารพ พอลูกเข้าโรงเรียน ก็พยายามพูดให้ขยันเล่าเรียน ให้ลูกรู้สึกว่าลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความหวังและเป็นที่พึ่งของแม่ ให้ลูกรู้สึกว่าลูกผู้หญิงถ้าไม่มีความรู้ ก็จะรักษาตัวยาก ไม่มีอะไรเป็นเครื่องประกันการดำเนินของชีวิต พวงมาลีมีรูปร่างงามสู้พวงมาลัยไม่ได้ ความปราดเปรียวสติปัญญาก็สู้พวงมาลัยไม่ได้ แต่เป็นคนสุขุม มีความบากบั่น และเชื่อฟังแม่ เห็นใจแม่ พวงมาลีรักแม่เล็ก แม่ใหญ่ และพวงมาลัยมาก เธอไม่เคยขัดใจพวงมาลัยเลย ส่วนพวงมาลัยนั้น ทุกคนในบ้านพากันตามใจ ทุกคนในบ้านพากันชมว่าเธอฉลาดสวย เธอจึงเกิดความเข้าใจผิดในตัว เกิดเย่อหยิ่ง พูดทุกอย่างเมื่ออยากพูด ไม่ยอมใครแม้แต่แม่ใหญ่ ดื้อ ชอบดูถูกคนแม้แต่แม่เล็กและพวงมาลี แม้ว่าเธอจะฉลาด แต่ก็เกียจคร้าน ชอบแต่แต่งตัว การเรียนจึงสู้พวงมาลีไม่ได้ พอพวงมาลีเรียนอยู่ชั้นม หก แม่เล็กก็เกิดปุ๊บปั๊บตายลง เพราะเส้นเลือดในสมองแตก พวงมาลีได้รับความกระเทือนใจอย่างหนัก สอบไล่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ดีนัก ต้องพยายามช่วยตัวเองอีกเป็นอันมาก จึงสอบเข้าเป็นนักเรียนพยาบาลได้ โดยการจัดการของแม่ใหญ่ เหตุผลที่แม่ใหญ่ให้พวงมาลีเรียนเป็นนักเรียนพยาบาลนั้น เพราะ หนึ่ง เสียค่าใช้จ่ายน้อย สอง สามารถทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มาก สาม ได้บุญมาก สี่ อาศัยเป็นเครื่องรับประกันอนาคตได้ เมื่อสำเร็จวิชาพยาบาลแล้วก็มีงานทำแล้ว กลางคืนพวงมาลีต้องไปนอนในห้องเป็นเพื่อนแม่ใหญ่เป็นประจำ แม่ใหญ่ขอให้พวงมาลัยไปนอนเป็นเพื่อน แต่พวงมาลัยไม่ยอม โดยอ้างว่านอนไม่หลับอึดอัดร้อน เมื่อพวงมาลัยจบชั้นม หก แม่ใหญ่อยากให้พวงมาลัยเรียนป เจ็ด ถึงแปดต่อ เพื่อเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย พวงมาลัยไม่ยอม อ้างเหตุว่าเรียนนานไป แม่ใหญ่อยากให้เข้าเรียนเป็นนักเรียนแพทย์ พวงมาลัยก็โวยวายไม่ยอม อ้างเหตุว่า ทนเลอะเทอะ ทนกลิ่นเลือด ทนดูศพไม่ได้ จะเรียนอะไรก็ไม่อยาก สู้อยู่เฉยๆปฏิบัติแม่ใหญ่ดีกว่า แม่ใหญ่ก็เลยไม่ทราบว่าจะบังคับหรือชี้แจงอย่างไร เลยต้องยอม พวงมาลัยคอยสืบดูเสมอว่า ที่ไหนมีการประกวดความงาม ก็พยายามให้ตนได้เข้าประกวด สังคมไหนเป็นสังคมเด่น ก็พยายามเข้าสู่สังคมนั้น พยายามทุกทางเพื่อแสดงตัวในสังคม ต่อมามีชายคนหนึ่งมาติดต่อกับพวงมาลี แต่แล้วพวงมาลัยก็แย่งเข้าไปแต่งงานกับตน แต่พออยู่กินด้วยกันได้ไม่ถึงสามปี ก็หย่ากัน พวงมาลัยจึงกลับมาร้องห่มร้องไห้อยู่สามวันที่บ้าน แล้วก็เข้าสังคมใหม่ แม่ใหญ่พูดไม่ออก พวงมาลีก็นิ่ง ตอนแรกเธอรู้สึกแค้นใจ เจ็บใจน้อยใจผิดหวัง ถึงกับคิดจะทำลายตนเอง แต่แล้วก็ได้สำนึกว่า การฆ่าตัวตายนั้นไร้ประโยชน์ทั้งนั้น เพราะหนึ่ง เป็นการยอมแพ้แก่ชีวิตและแก่ผู้แข่งขัน สอง ไม่มีใครเขาพุทโธเพราะความสงสาร มีแต่เขาจะเหยียดหยามสมน้ำหน้า สาม เป็นการตอบแทนความเสียด้วยความเสีย จึงไม่ได้อะไรดีขึ้น สี่ หมดหนทางที่จะทำการแก้ตัวใหม่ ห้า เมื่อตายไปแล้วอาจพบทุกข์หนักยิ่งกว่าขณะนี้ก็ได้ หก เป็นการสร้างความผิดหวังให้แก่แม่ด้วย แก่ตนเองด้วย เจ็ด ถ้าตนมีชีวิตอยู่ ก็จะได้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นเองด้วย แปด เรื่องผิดหวังสมหวังสุขทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ทุกคนต้องประสบ มิใช่พบแต่คนเดียว ก็คนอื่นทำไมเขาทนได้ ตนเองวิเศษเท่าไรนักจึงทนไม่ได้ เก้า เมื่อขณะนี้ผิดหวัง ต่อไปก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่ต้องสมหวัง สิบ เรื่องความทุกข์นี้ อีกสักพักหนึ่ง มันก็เพลาไป มันเกิดได้ มันก็ดับได้ เอาเวลาแห่งชีวิตไว้แก้ตัวใหม่ดีกว่า อย่าตัดหนทางเสียด้วยความตายเลย สิบเอ็ด คนที่เข้าทุกข์กว่าตนมีมากมาย เช่นคนเป็นโรคเรื้อน คนพิกลพิการทุพพลภาพ ทรมานอยู่ตามโรงพยาบาล เขาก็ไม่เห็นฆ่าตัวตาย มีแต่คนแข้งขาตาดี มีฐานะเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่เบาความคิดนี่แหละ ฆ่าตัวตายกันมาก สิบสอง เรามัวทุกข์จะตาย แต่คู่แข่งขัน เขากลับสบาย คิดได้อย่างนี้แล้ว พวงมาลีก็เริ่มต่อสู้เพื่อชีวิต แม่ใหญ่ไปวัดทุกวันพระ ไปรักษาศีลฟังธรรม ฟังธรรมสากัจฉาบำเพ็ญสมาธิ เมื่อพวงมาลีว่าง แม่ใหญ่ก็พาไปวัดด้วย พวงมาลีตามแม่ใหญ่ไปวัดตั้งแต่เล็กจนโต จึงมีความรู้ในทางธรรม ในการไหว้พระสวดมนต์ตามควร และด้วยความรู้ในทางธรรมนี่เอง ได้ช่วยให้พวงมาลีได้คิด แล้วไม่ฆ่าตัวตายดังกล่าวแล้ว แม่ใหญ่เคยชวนพวงมาลัยไปวัดกับตน แต่พวงมาลัยไม่ไป โดยอ้างเหตุว่า เงียบ น่ากลัวผี ฟังเทศก็ไม่รู้เรื่อง เมื่อยและง่วง ไม่น่าสนุก แล้วก็อายเพื่อนๆเขาด้วย เขาจะหาว่าเป็นคนคล่ำครึไม่ทันสมัย อกหัก แม้แม่ใหญ่จะชี้แจงว่าการไปวัดเป็นการพาตนเข้าไปหาความดี แสวงหาความสงบ หาความจริงของชีวิต หาหลักของชีวิต หาวิธีแก้ปัญหาชีวิต คนมีใจบางจึงเข้าวัด คนมีกิเลสหนาไม่กล้าเข้าวัด กลัววัด คนไม่รู้ แต่นึกว่าตัวรู้ ย่อมไม่เข้าวัด การไปวัดเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของชาติ ซึ่งปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่ดึกดำบรรพ์ เป็นการประกาศความเป็นเอกราชที่ยั่งยืนของไทย เป็นการรักษาพุทธศาสนา เพราะเมื่อคนไปวัด พระก็ต้องสั่งสอนธรรม เมื่อสั่งสอนธรรมก็ต้องศึกษาธรรม การศึกษาธรรมเป็นการรักษาพระพุทธศาสนา เราไม่รู้จะต้องศึกษาเสียก่อน พวงมาลัยได้ฟังแล้วก็หัวเราะบอกว่า เอาไว้ให้ตนผมงอก ฟันหัก กินหมากปะเปลอะเสียก่อน จึงจะเข้าวัด ตอนนี้ขอสนุกก่อน แม่ใหญ่ชี้แจงว่า เรื่องความดี เรื่องหลักของชีวิต หรือวิธีแก้ปัญหาชีวิตเป็นต้นนั้น เป็นเรื่องทุกคนจำเป็นต้องรู้ ไม่ใช่ไม่จำเป็น เฉพาะคนแก่ปากเปลอะ แต่พวงมาลัยก็ไม่ยอมไปวัดอยู่ดีต่อมามีชายอีกคนหนึ่งมาติดต่อกับพวงมาลี จวนจะมีการตกลงมั่นกันแล้ว แต่พวงมาลัยก็ใช้กลอุบายวิธี ดึงชายคนนั้นมาแต่งงานกับตนเสียอีก แม้แม่ใหญ่จะคัดค้านอย่างไร พวงมาลัยก็ไม่ฟัง แม่ใหญ่จึงไม่ยอมไปในพิธีแต่งงานครั้งนี้ แต่พวงมาลัยหรือจะยอมเปลี่ยนความคิด เพราะเธอเป็นมิตรสนิทกับความดื้อ ความริษยา ความถือดี ความเอาแต่ใจตน ความเห็นแก่ตัว ความใช้อารมณ์เป็นเหตุผล เมื่อแม่ใหญ่ไม่ไป ก็ไม่เห็นต้องทุกข์ร้อน คนอื่นก็ไปกันถมเถ พวงมาลีแค้นใจมาก เกือบฆ่าคนทั้งสองนั้น แต่กลับได้คิดอีกว่า ฆ่าเขาแล้วก็เท่านั้น ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่เลวลง เราก็เสียเขาก็เสีย ผู้ชายไม่ใช่มีคนเดียว ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่แน่นอน เราจะมาเอาแน่กับคนไม่แน่ มันก็ต้องแน่ที่จะต้องเป็นทุกข์ แม้พวงมาลัยจะพาผัวใหม่มากรีดกรายเป็นการเย้ยหยัน เธอก็หัวเราะได้โดยไม่สะทกสะท้าน หัวเราะอย่างนักสู้ต่อชีวิต ในตอนแรกเธอคิดจะออกจากบ้านเกิดไปอยู่ที่อื่น แต่แล้วก็ไม่ไป เพราะคิดว่าเมื่ออยู่กับความจริงแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ และคิดสงสารแม่ใหญ่ เพราะอย่างไรอย่างไรก็เป็นผู้มีบุญคุณต่อตัว พวงมาลัยลอยไปอยู่กับพ่อยอดชายคนใหม่ได้สองปีเท่านั้น ก็เป็นพวงมาลัยขาดลอยกลับมาบ้านอีก พร้อมด้วยความเจ็บทั้งกายใจ เพราะพ่อยอดชายไปมีเมียใหม่ด้วย ตบตีทำร้ายเธอด้วย เธอแต่งงานสองครั้ง แต่ไม่มีลูกเลย จึงทำให้ชีวิตแบบพวงมาลัยของเธอลอยไปลอยมาไม่ยาก แต่การลอยกลับมาครั้งหลังนี้ ทำให้พวงมาลัยลดความปราดเปรียวลงไป แม่ใหญ่กับพวงมาลีพยายามพูดปลอบโยนไม่ให้คิดอะไรมาก แต่เธอก็คิด พวงมาลัยมีใจคอหงุดหงิดผิดหวัง อับอาย กลุ้มอย่างคนไม่มีหลักใจ เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายเองบ้างละ เดี๋ยวจะฆ่าพ่อยอดชายนั่นบ้างละ แต่พอแม่ใหญ่กับพวงมาลีรู้เข้าก็ช่วยกันพูดชี้แจงให้ฟังจึงหยุด พวงมาลัยเริ่มรู้สึกว่าความผิดหวัง ความเสียของรัก ช่างเป็นทุกข์เหลือประมาณ พวงมาลีที่ถูกตนแย่งคนรัก ก็คงจะได้รับทุกข์อย่างนี้ แต่น่าประหลาดที่ไฉนพวงมาลีจึงเข้มแข็งทนอยู่ได้ วันหนึ่ง พวงมาลัยบอกแม่ใหญ่กับพวงมาลีว่า กลุ้มใจขอไปหลบอายที่ต่างจังหวัด ไปเรื่อยๆ ไปให้หายกลุ้ม แม้จะถูกห้ามได้รับการชี้แจงอย่างไร พวงมาลัยก็ไม่ฟัง เมื่อแม่ใหญ่ขอร้อง ให้อยู่เถอะ อย่าไปไหนเลย อยู่ให้แม่ชื่นใจ เรื่องคนจะกลุ้ม อยู่ที่ไหนมันก็กลุ้มทั้งนั้น กลุ้มไม่กลุ้มอยู่ที่ใจ อยู่ที่ตัวเราอย่าไปเลย แม่ก็แก่แล้ว พวงมาลัย ถึงเกิดลังเลใจ แต่แล้ว ต่อมาเธอก็หายไปจากบ้าน โดยเขียนจดหมายบอกไว้ว่าจะไปต่างจังหวัดไปเรื่อยๆ อย่างที่ตนคิดไว้ แม่ใหญ่เสียใจมาก พวงมาลีเห็นแม่ใหญ่ไม่สบายใจ จึงบอกว่าจะไปตามพวงมาลัยให้กลับมา แม่ใหญ่จะได้สบายใจ แม่ใหญ่ก็กลับบอกว่า พอที เดี๋ยวนี้แม่รู้แล้วว่า ลูกของแม่ที่แท้จริงนั้น คือหนูนี่เอง พวงมาลัยควรที่จะไปจากห้อง เจ้าลอยละล่องเข้าไปในห้องไหนเอ่ย นี่ล่ะ ชีวิตของคนอย่างพวงมาลัยก็ต้องเป็นอย่างนี้ พวงมาลีกับพวงมาลัยเป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมจึงไม่เหมือนกัน การรู้จักคิดย่อมนำความสบายใจโปร่งใจมาให้ การคิดว่าคนนั้นผิด คนนี้ทำความเจ็บแค้นใจให้แก่เรา ย่อมก่อให้เกิดความยุ่งยากภายหลัง ถ้าคิดว่าอะไรผิด อะไรถูก นั่นทำให้เกิดความเรียบร้อยดีงาม